BEAUTRIUM มาเปิดแล้วที่เซ็นทรัลมหาชัย ฉลองสาขาใหม่ วันนี้เราจะพาไปส่องโปรเด็ดกัน บอกเลยว่าพิเศษเฉพาะ 7 วันแรกเท่านั้น สาวๆ และสาย beauty ทั้งหลายพุ่งตัวด่วน beauty item makeup skincare ใดๆ ลดสูงสุดถึง 70%ฟังแล้วถึงกับตกใจ ลดจัดเต็มมาก งานนี้ช็อปกันให้เพลิน เพราะ BEAUTRIUM เขารวมหลากหลายแบรนด์ไว้ที่นี่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไทยอย่างศรีจันทร์แบรนด์ Laneige จากเกาหลี แบรนด์ Amuse ที่น้องวันยองเป็นพรีเซนเตอร์ก็มีนะ สีคือสวยน่าใช้มาก อันนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับมิซูมิกันแดดของอาเนซ่าก็มีลดราคา ส่วน Skintific ก็น่าใช้ Eucerin นี่คุ้นเคยสุดๆ มาส์กของเอบิบเองก็คือเลิศณจุดนี้บอกได้เลยว่าแบรนด์คือมีหลากหลายเกิน ฉะนั้นเตรียมตัวมาให้พร้อมเพราะโปรโมชั่นคือเพียบ ไม่มาคือพลาด แล้วเมื่อช็อปครบ 199 บาท รับ 1 สิทธิ์แลกซื้อสินค้าที่ร่วมรายการ ยังไม่พอ รับเลย BEAUTRIUM Bag มูลค่า 500 บาท เมื่อช็อปครบ 1,699 เมื่อจ่ายผ่านบัตรเครดิต รับ cashback ไปอีกสูงสุด 15%เลย และพิเศษสำหรับสมาชิก The 1 น้ำหอมตัวฮิตลดสูงสุด 40%ทั้งยังรับส่วนลดสูงสุด 1,000 บาท เมื่อใช้คะแนน The 1 แลกรับ โปรดีโปรเด็ดโปรเยอะขนาดนี้มีแค่ 7 วันเท่านั้น ตั้งแต่ 18 ตุลาถึง 24 ตุลานี้ รอช้าไม่ได้แล้ว มาช็อปกันได้เลย พิกัด BEAUTRIUM เซ็นทรัลมหาชัยชั้น 1